Grace Apinpitcha
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูจะพาทุกคนเล่นน้ำนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงสงกรานต์แต่ตัดคลิปออกไปอาจจะไม่ใช่ตอนสงกรานต์นะคะ เพราะว่า
<laughs> เราสงกรานต์ปีนี้เราเข้าบ้านเนี่ยใช่ไหมเราก็เลยจะเล่นน้ำอยู่เล่นน้ำ
ใช่ แล้ว วันนี้นะยิ่งไปธุระมายิ่งร้อนมากเลยเราจะไปเล่นน้ำค่ะ
ร้อน อ่ะโอเคอ่ะไปเล่นน้ำที่คอนโดเราเหรอ
เล่นน้ำ ช่วงนี้นะ หนูเล่นน้ำ3 วันติดแล้ว
<laughs> จริงหรือเปล่า อ่า
เมื่อวานนะฉีดที่บ้านอาม่าโหใส่ยางเอาแบบเป็นแบบคล้ายๆโฟมอะฮะแต่ว่ามันเป็นแบบไปซื้อมาจากเดโซอะ
ค่ะ อ่า
ดูดน้ำมาฉีดแรงมาก
เราซื้อมาจากสิงคโปร์
<laughs> สิงคโปร์
ไม่รู้อะค่ะที่ไหนช่างมันเถอะแต่เรารู้เราแค่ว่าเราร้อนมาก
ไป วันนี้จะไปเล่นน้ำกันนะในคอนโดเรามีคนเล่นไหม
ใช่ค่ะ มี
มีคนเล่นอยู่
นิดหน่อยแต่ว่า
ช่วงนี้คนพักผ่อนนะคะช่วงนี้วันหยุดยาว
โอ้โห แค่ไม่กี่คนเองนะ
อ่ะไปไปไปไหนฮะ
อันนี้
ลุยแล้ว
กา
ตีลังกาฮะโอเคตีลังกาโชว์ โอ้ตีลังกาโชว์อ่ะ
กางเกงหลุด ได้ไปเลยไป
อ่า
กายยังเล่นไม่ได้
โอ้ยลมแรง
มันหนาเกิน
โอ้โหกายโดดน้ำแล้วอ่ะ
ไปเลย you go first
ไปไหนไปถึงไหน แค่นี้อ่ะ แล้วทำไง
จะได้ไหม ก็ผลักกัน
โอ้ย
ชนะ ใครตกน้ำแพ้ใครตกน้ำแพ้
แปลว่าอะไร คือสู้กันบนนี้เหรออุ้ยโอ้โห คือยังไงนะคือมีคนนึงยืนรออยู่
ก็คือ คนหนึ่งไปก่อนแล้วก็อีกคนหนึ่งค่อยๆกันดึงมา
อ๋อ ก็คือ
แล้วก็ สู้กัน
ท้าชิงเหรออ๋ออ่ะกายตอนนี้กายไปรอบ้าง
เดี๋ยวต้องวิ่ง
อ่ะเกสมาเกสไป
พอแล้วประมาณนั้น
เดี๋ยวโผอันนี้แข่งกันนะใครตกน้ำแพ้นะ เอ้าทำไมกายตกอีกแล้วอะ
เพราะว่ากายชอบวิ่งมา
เอาไรเนี่ยกายก็ป้องกันบ้างดิโอ้นี่ตีลังกาลงอีกโอ้ ดูดิใครเชียร์น้องเกสกด1ใครเชียร์น้องกายกด2นะ เอ้ากายนี่ไม่ได้เรื่องอะไรเลยเขายังไม่ได้มาเลยแพ้แล้วอะไรเนี่ย ไหนตั้งใจแข่งหน่อยดิ นี่แบบตั้งใจแบบให้มันตกต่างหากใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาใหม่ดิยังไม่เห็นได้สู้กันนาทีเลยตกเองก่อนตลอด กายแพ้ตลอดเลยเอาเชียร์น้องกายหน่อยกด2 <laughs> อะไรเนี่ยกายแพ้ตลอดเลย เอาใหม่เอาใหม่เข้าไป เดี๋ยวนี้กายว่ายน้ำเก่งแล้วนะกายไม่จมแล้ว หมดแรงยัง โอ้ตีลังกาโอ้โหมีดำน้ำด้วยโอ้โหมีดำน้ำด้วยฮะ
ไปเก็บผัก
ใครตกน้ำก่อนแพ้นะ
เมื่อวานก่อนอ่ะผักเนี่ยโปะ แบบเจ๊ผักดู
มาแน่จริงเข้ามาทำให้ป๊าป๊าตกน้ำไม่ได้ป๊ายืนตรงเนี้ย มาเลย โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยดูแขนยาวเฮ้ยอย่าดึงเสื้อเดี๋ยวเสื้อขาดเดี๋ยวเสื้อขาดกาย ดูสิ นี่โกง อะไรกันเนี่ย แล้วดูพุงปลาดิ นี่ใส่ไม่ดี เอาใหม่เอาใหม่ใหม่อันนี้เที่ยวเนี้ย ตั้งรับดีๆละมาเลย มาเลย เกาะขาเหรอ ตกน้ำไปหนึ่งคนก่อนตกน้ำไปหนึ่งคนก่อน ตกน้ำก่อนแพ้ใช่ไหม งานนี้ใครตกน้ำก่อนแพ้ใช่ไหม กายดึงกายดึงโอ้โหมี ตกน้ำไปอีกคน มาเลย
ไม่ไหว
มาเลย
แต่หนูไหว
มา
ว่ายน้ำไปฝั่งนู้นกันดีกว่าป๊าป๊า
โอ้ย ใช้แนวเลียดพื้นเหรอนี่แน่ตกน้ำไปอีกคนฮะ ยังไง
โอ้ยยย
ยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยใช้กระโจนเอาเลยเหรอ นี่ป้าลืมเอาการ์ดเก็บแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนหยุด เวลานอก
เจ๊มา
ลงน้ำไปด้วยกันนี่แหละมา ลงน้ำไปด้วยกันนี่แหละ โอ้ยเกาะขาแน่นเลยเตะออกไป เตะออกไป เตะออกไป เอาเกสเอากายไปรอก่อน
ไม่ใส่แว่นเหมือนเดิม
นี่ต่อไม่ใส่แว่นกันเลยนะฮะ เอาไปเลย
เพราะเมื่อวานน่ะเล่นไม่ใส่แว่นกันเลย
มา
ของคอไว้ตลอด
ถ้าตกมันก็ว่ายน้ำกลับไม่ได้ดิ อ่ะ พร้อมเชียร์เกสกดหนึ่งเชียร์กายกดสองลุย เนี่ยยังไม่ทันไรเลยล่วงตลอด
โอ้แกคุณคือหาหนู
เอางี้เอาใหม่ กติกานะกายห้ามบุกกายต้องตั้งรับอย่างเดียว เจ๊ต้องบุกเข้าไปไม่งั้นกายบุกก่อนก็ล่วงทุกทีไปตั้งรับอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวเฉยๆอ่ะดูดิ นี่ไงนี่ไงบอกว่าอย่าไปบุก เนี่ยพอไปบุกก็เป็นอย่างเงี้ย แพ้ตลอด
เจ๊
ไม่ได้สูสีเลย ดูสิใครจะชนะ
กายอยู่ใกล้ตรงนั้นเกินไปเลย
นะ กายเดี๋ยวหัวโขกเข้าไปอีกหน่อย
เฮ้ย
เดินไปหน่อย พร้อมเริ่ม นั่นไงตกอีกแล้วป้าเข้าชาร์จชิงเอง เอ้า พอป้าจะเข้าชาร์จชิงเจนนี่ชิงกระโดดตกเลยอ่ะ
เอาหรอ
ฮะป้าเนี่ยมันแคบมากเลยนะ
ปลาสู้กับเจ๊ปะ
เอามาเลยมาเลย
อีกนิดสิ
ปลาสู้กับเจ๊ปะ
มาเลย มาเลย ให้ผลักให้เต็มที่ เอามาชาชิงมา โอ้ย ดึงเอ้ยอย่างนี้ไม่ถูก <laughs> กายอย่างนี้ไม่ได้
เจ๊มาช่วยใจดึงดิ
ขึ้นมาทางนี้เลยเหรอขึ้นได้เหรอ
ได้
อย่าเพิ่ง
สองคนเลยเหรอนี่ก็มาเหรอ สองคนเลยเหรอ โอ้ นิสัยไม่ดี <laughs> สองคนนี้ร่วมมือกัน <laughs> กายเนี่ย ทำแบบฟ้าล่วงฮะ ทำ <laughs> แบบฟ้าล่วงอ้าวว่ายน้ำโชว์กันหน่อยดีกว่ามา
ตีลังกา
ถ้า ตีลังกาโชว์อ่ะกระโดดตีลังกาพร้อม
ไม่ จะตีลังกาใต้น้ำ
เอาตีลังกาใต้น้ำมา
ตีลังกาก่อน
เอาตีลังกาตรงนี้แล้วก็กระโดดมาแล้วตีใต้น้ำต่อ
ได้
พร้อมไหม พร้อมไหม 1 2 3โอ้โห ฮะ สวยใครว่าเก่งนี่ก็เป็นกิจกรรม สบายๆวันหยุดนะฮะช่วงเมษาหน้าร้อนเนี่ยโอ้ของน้องเกรซกับน้องกายนะฮะอ่ะวันนี้สนุกจังเลยบ๊ายบายกันดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย